สวัสดีครับ ผมลูกค้าอ้วนจูนเนอร์ อี พี สองครับ
คันนี้คือคันที่ทำไม่จบนะฮะอาการเป็นไงมานะพี่
ควันดำเวลาเราซัดมันวูบ
คราวนี้ยาวเลยทั้งนั้นนะประเด็นคือดันล็อกไฟมาถ้าไม่ล็อกก็จะง่ายกว่านี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้ามาก็ง่ายแล้วแก้แล้วถูกใจก็มาซ้ำฮะ
เอาตรงๆชอบมาก
สวัสดีครับอยู่กับลูกค้าอ้วนจูเนอร์ อี พี สองนะฮะแล้วผู้สายจูนมา
อยู่ในรถแล้ว
ใช่ปะพี่ไปด้วยเปล่าวันเนี้ย เฮ้ยทำไมอ่ะ โอ้ยังไม่หายเลย
ตอนนั้น
ไอ้เจ๋งเมื่อไหร่จะเปิดให้กูเนี่ยไอ้เฮียแอคอยู่นั่นแหละเขาบอกว่าไปได้แต่ขับไม่ได้
อ๋อ
พี่เขาบอกว่า ช่วงนี้ ไปคลิปนี้ไปด้วยได้แต่ว่าขับไม่ได้
อืม
พอดีชักมา
มือเป็นแผล
ใช่ว่าพี่เขาใหญ่จะต้องจับอย่างงี้
อันนั้นคืออะไร
ของพี่เขาไง
โอ้โห
ไอ้เจ๋งก็เป็นแผลที่มือไงพี่มันชักอยู่เหมือนกันแต่มันจับแบบเนี้ยแล้วมันจิกตัวเองไงมันเล็กไง
โดนหัวไปหน่อยเนี่ย
ให้ใครมาขับได้ไหม
ใช่ไหมเจ๋ง เหมือนเดิมพี่พี่ต้องบอกว่าสวัสดีครับผมลูกค้าอ้วนจูเนอร์ อี พี สอง
สวัสดีครับ ผมลูกค้าอ้วนจูนเนอร์ อี พี สองครับ
เย็ดเค
เปิดให้อีกแล้วอ่ะ มีใครอยากจะเปิดคลิปแบบนี้ไหม สักพักมีคนทักมาพี่ผมอยากเปิดพี่แทนได้เปล่า ฝากฝากถ่ายหน่อยพี่เหมือนเดิม
มา มามา
ถือให้หน่อยพี่
มากันเยอะเหรอใจซะเลย อืมพี่ก็รีบซะด้วย
ไม่ใช่ตอนแรกอะผมยังไม่รีบหรอกพี่แต่ก็ทักมาเล่นๆอย่างนั้นแหละว่าง
ก็เลยรีบเลย
ก็หวาวุ่นเลยนี่
คิดถึงคิดถึงพี่
คิดถึงรถไม่คิดถึงพวกเรา
ใช่ ปกติตื่นเช้ามาจะเห็นทุกเช้าไงพี่
อ๋อเห็นรถเหรอ
ใช่คำๆหน่อยแล้วก็ออกไปทำงาน
ของคนขับ
ไม่เขาบอกว่า แถวบ้านถามแล้วโดนยึดไปแล้วเหรอ
ต้องรีบเอากลับบ้านก่อน
แต่หัวเกียร์มันเล็กไปหน่อยแล้วพี่
อืมใช่
พอดีมือเจ๋งเลยถนัด
ว่าวมันเลย
เฮ้ย
หมายถึงว่าวเกียร์ คือหัวเกียร์มันเล็กไง
อ่ะ
ควันไม่มี ก็
เหมือนว่าจะต้องโมรางด้วยพี่ ลืมสั่งน้องโมราง ให้มันทำแค่ปั๊มกับ พี่สั่งอะไรเพิ่มวะ พัดลมกับ
พัดลมไฟฟ้าแล้วก็
กับหมอน้ำพี่
กับหม้อน้ำ
ใช่
เดี๋ยวต้องต้องโดนโมรางพี่มัน มันเหมือนตอนนี้รางเปิด เดี๋ยวลองกลับรถดูอีกทีก่อน มันมีปั๊มแล้วคิดว่าน่าจะรางเปิดแล้วรอบนี้ เหมือนแรงดันมันเยอะเกินแล้ว แล้ว มันคลายออกอะพี่
อ๋อ
ลืมคิดไป บอกแล้วให้จูนก่อนเมื่อกี้คิดถึงรถไงได้ไหมได้ไม่เห็นรถแล้วถ่ายรูปเดี๋ยวให้คำรอบรถเลย
ถ่ายรูปลง TikTok เลยพี่
ลงสักนิดนึงก็ยังดี อ่ะกดไปได้เลยไม่มีวัน แต่ไม่รู้ว่าจะออกซ้ายหรือออกขวา น่าจะรางเปิด
พี่พี่เขาพิมพ์มาไลน์ผมออกมาแล้ว อ้าวงานเข้าเลย
มาจากไหนเนี่ยพี่
มาจากวัดไร่ขิงพี่
โอ้
นครปฐม แปดสิบเก้าสิบโล
ไม่ถึง
ไม่ถึงหรอ
ไม่ถึงพี่
มันไปได้กว่านี้มันไปได้กว่านี้เยอะ ถ้าทำรางอ่ะพี่ว่าไงอ่ะ
Okay.
พี่ว่าไงว่างั้นเลยพี่
อีกวันหนึ่งได้ไหมล่ะพี่
ได้พี่
ถือว่ามาถ่ายรูปรถเฉยๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจอดให้สวยเลย
ถ่ายไปแล้วพี่
เมื่อกี้มุมมันอาจจะยังไม่ได้หรือเปล่า
อืมใช่
ถ้าถ้าไม่ทำมันเหมือนมัน มันเหมือนอารมณ์แบบรางธรรมดาแล้วไม่ได้ทำท้ายรางนึกออกไหม
อ๋อเข้าใจ
อ่ามันมัน feel นั้นแหละ อันนี้มันก็ต้องเอาถอด ข้างในออกมา modify นิดหน่อย
โอเคนะ ตอนนี้ก็กลับมาแก้ไขดีแล้ว เดี๋ยวติดตามตอนต่อไปแล้วกันว่า อ่า จะวิ่งไปได้แนวทางไหนบ้าง โอเค เจอกัน
One day later.
โอเคนะฮะก็เมื่อกี้ลูกค้าไปลองไปลองใครมา REVO
ไปกับผม
ไม่ได้ถ่ายคลิปก็เดี๋ยวให้เจ๋งพาไปลองอีกทีนึงลูกค้าบอกว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากเมื่อวานนี้ เอากลับมาไล่ก็คือไม่ได้ไล่ทำลงทำรางที่บอกครับไอ้มันเป็นไออาร์ตสูตรนี้ก็ไม่ต้องใช้ครับก็เลย เออเขาเรียกอะไรปรับจูนใหม่ก็ไล่จูนกันทั้งวันทั้งคืนเลยเมื่อคืนก็เท่าไหร่วะ
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนก็จูนกันลูกค้าก็กลับประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนอ่ะก็บอกเขาแล้วว่าขอไปอีกวันนึงเดี๋ยวไล่ให้วันนี้ก็ไล่เสร็จตั้งแต่กลางวันแล้วอันนี้เขาก็มารับรถละเมื่อกี้ก็ไปรอกับน้องฟิล์มมาเดี๋ยวให้ไปรอกับน้องเจ๋งสักรอบหนึ่งเอาไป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 
Okay.
ฝากใส่หน่อยครับ <laughs> ผมไปทำงานต่อ โอเคนะ เจอกับผมนะแอดมินเจ๋งแล้วเดี๋ยวพาไปลองกัน อ่ะไปไปพี่
โอ้ยเมื่อกี้ไปสองยังแรงเลยนะไปสามจะขนาดไหนเนี่ย
โอ้ยสัตว์ เดี๋ยวถ้าไม่แรงนะ
เหมือนรถคนละคัน
เอ้ยแต่แต่แต่เสียงปกติไม่น่ามีอะไร
เฮ้ยแต่รอบนี้เกียร์ถอยพี่เขาไม่ฟรีทิ้งแล้วนะ
บางจังหวะ
เออ
เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะที่เป็นอ่ะ
เกือบสองร้อย
ปีกบินมาแล้วนะ
ก็คือดีกว่าเมื่อวานแน่ๆ
โอ้พี่คนละไอ้นี่เลยอะ เมื่อวานเหมือนแบบเอ๋เอ๋เอ๋อะไรไม่รู้
ใช่ แม่งมาแต่เสียง
เออ
ไอ้เจ้าแม่งเดินโคตรหนักเลยสั่น
อืม
เฮียดูแม่งเดินเลย สัตว์เฮ้ยช่วงล่างดีวะเนี่ย โอ้โห โอ้โห
โอ้ยพี่ก็เสียว
ลืมลืมว่ามันเป็นโค้งลืม พอพอแล้วเนาะ ได้ไหมแบบนี้ได้ไหม
เฮ้ย
จะไปอย่างเดียวเลยอะ
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนตอนตอนกลับ ต้องต้องค่อยๆเลียคลัตช์ไงพี่บอกว่ามันเต้น กลัวเผาขาด
ใช่พี่
เลียคลัตช์ออกดีกว่า
ก็ขนาดผมไหลมาเกียร์หนึ่งให้พี่
อ่า
ไหลมาสับสอง
เต้นชิบหายเลย แต่ถ้าแต่ถ้าไม่เต้นอ่ะพี่ได้เห็นอารมณ์เมื่อกี้เลยว่าแม่งว่าแม่งดึงยังไง เพราะว่าเมื่อกี้ต้องเลียคลัตช์ออกไงเพราะว่าถ้ายิ่งยิ่งมันเต้นและยิ่งเรากดสวนด้วยทั้ง
ไป ไปฝืนมันใช่ไหม
ใช่ ต้องลุ้นเลยว่าเกียร์หรือพับหรือเพาอะไรจะไปก่อน พอใจไหมแบบนี้พอใจแล้ว
ตอนแรกอะผมอะกะแอบมาทำพี่อ้วนลงคลิปปุ๊บเรียบร้อย
แอบไม่ได้แล้ว
เพื่อนมันเอาลงกลุ่มเลยเรียบร้อย
โอเคนะก็ตอนนี้ก็พาพี่เขาไปลองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ดีวิ่งดีแตกต่างจากเดิมแน่นอน
ใช่พี่
ล้านเปอร์เซ็นต์ คนละเรื่องนะ ชอบไหม
ชอบพี่
เอาตรงๆจากใจ
ชอบมาก
ก็เมื่อวานล่อซื้อพี่เขานะไม่ล่อซื้อเราอยู่ดีพี่เขาก็มา แล้วยังจูนไม่เสร็จ พี่เขาเลยต้องกลับไปอีกรอบหนึ่งแต่ก็ถือว่าใจได้นะไอจัดไปกลับนครปฐม สองวันติดเลย ส่วนตากล้องนี่ยังกลับอาทิตย์ละครั้งนะอยู่นครปฐมเหมือนกัน อันนี้ก็เรียบร้อยครับจากกับเจ้า REVO ซิ่งทรงเชง
แถวแถวบ้านเขาเรียกผมไอ้นี่โคลากหมา
โคตรเฟี้ยว ทรงลากหมาแถวบ้านเขาเรียกว่าทรงลากหมาไอ้สัส เฟี้ยวเฟี้ยวโอเคนะก็เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนปิดคลิปแล้วกันไว้เจอกับผมใหม่คลิปหน้านะฮะก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยครับเหมือนเดิมเจอกันไป
ลูกค้าบอกโหคนละคันเลยแรง
เขาพูดแต่รอบแรกแล้วพี่เหรอ
ใช่
โอ้โห
นี่ไปพี่เก่งไปไงโหเสียวเลยนั่งนิ่งเลยอะ
ฟันแทบแตกไอ้เจ๋งขับมันกว่าเหรอ
เออใช่
แตกแล้วมั้งเนี่ยฟันกูในสัตว์ โอเคนะฮะก็ใครที่อยากโม REVO นะฮะ มีงบให้มีเวลาให้มาคุยกันได้ครับคันนี้คือคันที่ทำไม่จบนะฮะใครที่ติดตามตั้งแต่แรกก็จะรู้ว่าคันนี้คือคันที่ทำไม่จบแล้วมีปัญหา แล้วก็มาให้เราแก้นะครับพอแก้แล้วถูกใจก็มาซ้ำฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ลาไปก่อนสวัสดี